สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับ Thailand Max ที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปรินายกวรวิหารครับ หรือถ้าให้เรียกกันง่ายๆเขาเรียกว่าวัดปรินายกนั่นเองครับ สวยนะ ขนาดตัวกำแพงยังสวยเลยนะครับและด้านข้างครับก็จะมีโรงเรียนอนุบาลวัดปรินายก อาจจะมีเสียงตกลงมาดังๆไงขออภัยคุณผู้ชมด้วย ไม่เกี่ยวกับผมเขาทำของเขาเอง <laughs> ผมไม่เกี่ยว <laughs> อ่าบางทีผมก็ตกใจนะ เดินผ่านแล้วเสียงดัง โรงเรียนอนุบาลวัดปรินายกนะครับ ใช่ เพื่อนเพื่อนผมเคยเล่าให้ฟัง เพราะเมื่อก่อนนี่อ่า เพื่อนผมเป็นศิษย์เก่าของเนี่ยครับ โรงเรียนอนุบาลวัดปรินายก ใช่ครับโหโรงเรียนสวยนะอืมใช่ อาจจะคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ ผมนำเสนอให้ครับตำแหน่งตรงนี้ครับเป็นของอ่าท่านเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สีหเสนี สมุหานายกแม่ทัพใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามนะครับ ผู้สร้างวัดปรินายกวรวิหาร ซึ่งบริเวณใกล้เคียงกันก็จะมีวัดราชนัดดาใช่ไหมตรงนั้นก็เป็นของรัชกาลที่สามเช่นเดียวกันนะครับด้านนี้โอ้โหสวยมากๆนะครับ คราวนี้ครับเราก็จะเข้ามาเยี่ยมชมทางด้านในนะเราใช้เวลาอยู่ที่นี่ครับสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนโอ้สวยมากๆนะครับ สวยมากๆนี่โหนี่มีเขาเรียกว่าสมคู่เลยนะครับใช่ตำแหน่งนี้สวยมาก ขอขอเยี่ยมชมสักนิดหนึ่งใช่ครับใช่เก็บรายละเอียดทุกจุดเลยจริงๆนะไหนๆก็แวะมาแล้วนะครับ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับอ่ะเข้ามาด้านในเลยครับผมโอเคได้เดี๋ยวเข้าไปสักการะนะครับโอเคไปก็นี่ครับคร่าวๆของวัดปรินายกวรวิหารนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ